สวัสดีค่ะ อิสานบ้านยายจีนพามาชมบักแตงไทยพี่น้อง แตงไทยแตงลาวนี่ล่ะ ปลูกไร่หนึ่งนี่ล่ะ งามบ่พี่น้องพุ้นน่ะ แตงไทยข่อยย่างเข้ากะบูกะบ่ได้ ปลูกไร่หนึ่ง ปลูกพร้อมมื้อเดียวกันละกับบักแตงโม เดี๋ยวยายจีนพาย่างชมเบิ่งพี่น้อง มันมีหน่วยใหญ่ไป โอ้ หนาลื่นตื้นคือบ่เห็นหน่วยบัดนี้ ใหญ่ไปวะ ส่องเบิ่งก่อนนะ มีอยู่ กำลังสิมีหม่นอยู่ในใบเนี่ย ใหญ่เติบแล้วเด้ล่ะ วังหันเหี่ยวว่าซั่น ต้องการน้ำเนาะ วังหัน พุ้นน่ะ กำลังเป็นหน่วยพี่น้อง หน่วยใหญ่เติบแล้ว พี่ดี คุณลุนคันลันอยู่พี่ดี พุ้นน่ะ น่ะ แตงพันธุ์เหลียง พันธุ์เหลียงข้างในแหล่ๆ ล่ะพี่น้อง ปลูกรอบนี้ เทิงขาวเทิงเหลียง แตงลาวก็มี แตงไทยก็มี ปลูกสองอย่างได้ยายจีนรอบนี้ ผู้ใดว่าอันใดดีก็เอามาเฮ็ด ว่าอันใดแซ่บก็เอามาเฮ็ด มันสิแซ่บหรือบ่แซ่บก็บ่รู้ พุ้นน่ะ โอ้ หมากงามอยู่ เฮี้ยงกันทรงดวงสังลางอยู่ แตงไทยข่อยกระเดือยพี่น้อง พุ้น เลาะไปเบิ่งบักแตงลาวเบิ่งก่อนนะ แตงลาวมีหน่วยไป แตงลาวทางนี้สี่ข้องห้าข้องนี่ล่ะพี่น้อง แตงลาวขาวๆ พุ้นน่ะ มีแล้ว แตงลาวกระเดือยพุ้น สีขาวๆ แตงลาว แตงลาว แตงไทย โอ้ หมากหลายเด้ล่ะ แตงลาวข่อยกระเดือย กำลังสิใหญ่พี่น้อง บ่โดนก็ได้กินตัวนี้ พุ้นน่ะ ไร่หนึ่งแหน่นอึ้งตึงพี่น้องเอ้ย พุ้น ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามคลิปอิสานบ้านยายจีนอยู่ช่องแตงไทยพาม่วน อยู่ช่องอิสานบ้านยายจีนเด้อพี่น้อง ขออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ยายจีนตาพ่องในเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ